โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Wuthering Waves อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มเลเวลของDATA BANK นะครับ ก็คือเราเนี่ยต้องไปฟาร์ม Echo มาใช่ไหมพอเราฟาร์ม Echo มาเนี่ย เราก็จะได้รับ Echo ตรงนี้มา มันก็จะได้รับแต้มเห็นปะ อ่ะตัวในส่วนของ อ่ะมันจะเป็นสีเขียวก่อนเนาะสีเขียวนะครับผมสีฟ้าสีม่วง แล้วก็สีส้มนะครับ สีทองสีทองดีกว่านะครับ มันก็จะได้รับ EXP ที่แตกต่างกันไปนะ ตามตรงนี้เลยนะครับผม ซึ่งมันก็ต้องไต่เลเวลตรงของ Data Bank เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันก็ตอนแรกเนี่ยมันก็จะเล่นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็ต้องไปทำ quest เนื้อเรื่องนะครับ ให้เราไปเดิน quest เนื้อเรื่องแค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่ต้องไปเดินเยอะนะ อันนี้คือเทคนิคผมนะ ไปเดิน quest เนื้อเรื่องแล้วก็ ให้มันปลดล็อกในส่วนของตัว ที่เราจะต้องใส่นะครับ ตรงของ Echo นะครับ มันก็จะใส่ Echo ได้ทีเนี้ย ผมเนี่ยก็จะเดินตาม map ไปเลยครับ เดินตาม map เลยก็คือจะเปิด map ไปก่อนนะ ตอนแรกเนี่ยผมจะเปิด map ไปก่อน ก็คือเปิดในส่วนของเมืองตรงกลางนี้ นะครับ ตรงนี้เลย ตรงกลางแล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้แล้วก็ วนกลับมาถึงตรงนี้แล้วก็มาเปิดตรงกลางตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วมันก็จะได้ในส่วนของ Echo ขึ้นมาเยอะ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยถามว่าเอ้า แล้วทำไมเราไม่ไปฟาร์ม เลเวลตรง rank SOL นะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ย มันจะทำมันจะแบบเลเวลน้อยนะครับมอนเลเวลน้อยเราจะค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆครับผม เราจะเก็บตั้งแต่ตัวที่มันเป็นตัวสีเขียวนะครับ พอเก็บสีเขียวมาเสร็จปุ๊บ ให้เราเล่นไปถึงจน มันไปถึง เลเวล7ใช่ไหม เลเวล7ตรงนี้เนาะ มันก็จะติดเป็นในส่วนของตรงเลเวลโลกแล้วกันนะ เรียกว่าเลเวลโลกได้ไหมตรงเนี้ย SOL เนี่ยมันก็จะติดเป็นเลเวล2นะครับ เลเวล2แล้วก็ในส่วนของ Data Bank เนี่ยจะเลเวล7นะครับ ให้เราเนี่ยไปฟาร์มไปเรื่อยๆเลยครับ ไปฟาร์มตัวในส่วนของตัวสีฟ้านะครับ ไปฟาร์มสีฟ้าเก็บไว้เรื่อยๆเลย จนถึงประมาณสักเนี่ย8 8 9 10เนี่ยประมาณนี้แหละ ผมก็ถึงประมาณ8 9 10นะครับ แล้วผมก็ค่อยไปเดินเนื้อเรื่อง ถามว่าทำไม ไม่ไปเดินเนื้อเรื่องก่อน ก็เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับมอนมันจะแบบ มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามที่เรา ทำเลเวลโลกนะครับ ผมขอเรียกเลเวลโลกเนาะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ที่มันเป็น SOL 3นะ อ่ะ มันก็มีบ้างนะครับ ที่เราจะเจอมอนที่มันเป็นชื่อสีแดงตอนที่เราSOL 2เนาะ อ่ะแต่ว่า มันก็ยังพอสู้ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ผมขอรีบจัดการเลยแล้วกันนะ มันก็ยังพอสู้ได้อยู่ครับ เราจะสู้กับมอนได้นะครับ เลเวล 40 45 อย่างเงี้ย เลเวล 50 60 เนี่ย เราก็ต้องใช้ step นิดนึงนะครับผมได้มาตัวหนึ่งก็คือเป็นในตัวของ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ เลเวล Data Bank ของผมเนี่ยอยู่แค่ เลเวล 7 นะครับผม แต่ว่าผมสามารถ drop ตัวสีทองมาได้เลยนะ มันก็มีโอกาส drop อยู่ แต่ว่าตัวที่เราไปตีเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ พอเรา ทำในส่วนของเลเวลโลกขึ้นเลเวล 3 เนี่ย เราก็จะปลดล็อกมาได้ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะปลดล็อกระบบนี่ครับผม ที่เราจะ craft ในส่วนของตัว Echo ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยการที่เราเนี่ยจะเอาตัวที่เราไม่ใช้นะครับ ก็คือ ตอนแรกเนี่ยเราจะฟาร์มสีเขียวมาใช่ไหมฟาร์มสีเขียวมา มันค่อนข้างที่จะตีง่ายใช่ไหมล่ะสีเขียวเราเก็บสีฟ้าใช่ไหม ตอนนี้ผมมาฟาร์มได้ถึงสีม่วงแล้ว ผมก็จะย่อยตัวพวกสีเขียว สีฟ้าที่ผมเก็บมาทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็ค่อยๆย่อยไป ถามว่าแล้วมันขึ้นไหม ถ้ามันเป็น New Echo เนี่ย มันก็จะขึ้นแต้มตรงนี้ครับผม จากเดิมแต้มผมมีอยู่5เนาะ มันขึ้นอยู่นะ เท่าที่ผมดูนะ มันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะกดให้ดูนะ ส่วนมากสีฟ้าเนี่ยผมจะมี อยู่แล้ว ไอ้ New Echo เนี่ยมันก็คือได้ Echo ใหม่ แต่ว่า บางตัวผมอาจจะมีแล้ว นี่ ถ้าเป็นตัวสีม่วงอย่างนี้ เดี๋ยวเรากดดู เห็นปะตัวสีม่วงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา15คือเราไม่ต้องไปฟาร์มเพิ่มเติมเลย เราแค่แบบ ย่อยตัวที่เราฟาร์มตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่งมันตีง่าย ถ้าเทียบกับในส่วนของตอนเนี้ย มันตีค่อนข้างยาก เราก็ค่อยๆฟาร์มไปครับเห็นปะเราก็ เอาจริงๆไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มเพิ่มเติมเลย เราแค่เอาตัวมาย่อยเนี่ย มันก็มีโอกาสได้ตัว Echo สีม่วงเห็นปะ คือระดับปัจจุบันเนี่ยผมมีโอกาสได้สีม่วงไง เนี่ย ตรงเนี้ย มันมีโอกาสได้สีม่วงอยู่50สีฟ้า50เห็นปะ ผมก็มากดตรงนี้นะครับ มันก็จะได้แบบเป็นตัวที่ถ้ายังไม่มีเนี่ย มันจะได้แต้มเพิ่มนะครับ ถ้าตัวไหนมีแล้ว มันก็จะขึ้นอยู่ตรงสมุดตรงนี้เนาะ ตรงสมุดนี่เห็นปะ สีม่วงเนี่ยผมก็มีค่อนข้างที่จะหลายตัว เนี่ยถ้ามันมีแล้วมันก็จะไม่ได้นะครับ ถ้ามันยังไม่มีเนี่ย มันก็จะบวกแต้มเพิ่มขึ้นให้นะครับสำหรับ แต้มในส่วนของแต้มตรงนี้นะ เราก็กดไปเรื่อยๆ เวลาว่างๆแล้วก็กดไปอย่างนกม่วงนกม่วงเมื่อกี้ผม รู้สึกว่าจะยังไม่มีมั้งนกม่วง มีแล้วอ่ะ บางทีอ๋อนกม่วงผมมีแล้วนะครับ เนี่ยผมก็มีหลายตัวอยู่นะ คือเราเดินเจอไปไหนเนี่ยเราก็ตีไปเรื่อยๆครับ หยุดตีไปเรื่อยๆถ้าใครมัวแต่เดิน quest เนี่ยเวลาเราทำ เลเวลโลกสูงใช่ไหมเราก็จะตีตัวสีม่วงได้จริงแต่ว่าโอกาสมัน drop 50-50 เนี่ย มัน drop โอกาส 50-50 นะครับ ซึ่งเรามาทำตรงเนี้ยผมมองว่ามัน ค่อนข้างที่จะดีกว่านะแต่ว่ามันก็มีโอกาสเกลือเหมือนกัน นี่ได้ถ้ามันเป็นตัวใหม่เราก็จะได้แต้มบวกมา อันนี้ก็คือแบบ ไม่รู้นะ บางอันมันก็บวกบางอันก็ไม่บวก แต่ว่ามันก็ช่วยได้นะครับสำหรับในส่วนของ ตัว Data Bank เนี่ยเห็นไหม มันก็บวกมาจากเดิม 20 เนี่ย ตอนนี้ 80 แล้วตะกี้มันคือผมไม่ได้กดออกไง เห็นปะ อ่ะเราก็ย่อยไปเลยครับ ตัวสีฟ้าเนี่ย คือมันฟาร์มง่ายเอาตรงๆคือตัวสีฟ้าเนี่ย โอกาส drop มันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ อ่ะเราจะให้ดูโอกาส drop ของสีฟ้านะ ตรงเนี้ย โอกาส drop 80% เลยนะ ซึ่งมันจะติดอยู่ตรงนี้ก็คือตรงเนี้ยเราต้องทำในส่วนของเลเวลโลกให้เป็นเลเวล3ใช่ไหมล่ะ มันจะติดอยู่ค่อนข้างที่จะนานเพราะว่าเนื้อเรื่องนานมากครับ <laughs> ผมเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยนานมากที่มันต้องนั่งดูเนื้อเรื่องเนี่ยนาน ผมก็เลยไปฟาร์มก่อน ฟาร์มจนถึงเนี่ย 8-90 เนี่ย ครับ แล้วก็ค่อยมาเล่น เป็นไง มันก็จะช่วยเพิ่มให้เราได้เยอะ นะครับ ถ้าใครดันไปก่อนเนี่ย แล้วเลเวลโลกก็สูงใช่ไหม เราเจอมอนเลเวล40 กว่าอย่างเงี้ย มันตีค่อนข้างยาก แล้วมันก็โอกาส drop มันเกลือถ้าพูดกันตรงๆมันก็คือแบบ 50-50 ใช่ไหม ตรงเนี้ย 50-50 แต่ว่าถ้าเราไปฟาร์มสีฟ้ามาเก็บไว้เยอะเนี่ย เรามาย่อยเนี่ย มองว่ามันคุ้มค่ากว่านะ เนี่ยได้สีม่วงอีกแล้ว ก็ย่อยไปเรื่อยๆ นี่ก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็เป็น อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะ มาทำในส่วนของ Data Bank ผมก็มีค่อนข้างเยอะเลย เราย่อยไปเลยครับ เพราะว่าผมใส่เซตที่ผมเลือกว่าโอเคแล้ว ตัวพวกนี้เราย่อยทิ้งไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราจะใส่สีม่วงแล้วก็ สีทองอยู่แล้ว โอ้แต่เกลือนะ <laughs> แต่เกลือนะ อ่ะโอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่เพิ่มขึ้นมาเป็น140แล้วยาวให้ถึง180เลยแล้วกัน มาดูว่าจะพอหรือเปล่า คือมันต้องได้ Echo ตัวใหม่ไง ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยโอกาสที่ผมมีแล้วเนี่ยเยอะมากๆ สีม่วงได้นกมาอีกแล้ว ไป โอกาสออกสีฟ้าก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ ก็ค่อนข้างเกลือเหมือนกันนะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ ไปฟาร์มก่อนนะ ผมจะยังไม่ดันเนื้อเรื่องนะ ผมจะไปฟาร์มอีก แล้วก็ ดันเลเวล X ไอ้นี่ก่อน สมุดก่อนนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องดันเลเวลสมุดก่อน เพราะว่า เราจำเป็นที่จะต้อง ทำให้มันถึง 15 นะครับ ถ้าถึง 15 เนี่ย มันจะ มีโอกาส drop ตัวสีทองนะครับ 14 ยังไม่มีนะ ต้อง 15 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวออกใหม่ ปุ๊บ เป็นไง ขึ้นแบบ ไวมากๆนะครับผมสำหรับในส่วนของตรงนี้ แล้วถามว่า เอ็กโคผมยังเหลืออยู่ไหมอ่ะ ผมย่อยทิ้งไปหมดเลยหรือเปล่า ก็ต้องมาดูกัน เนี่ย เอ็กโคผมก็ยังเหลืออีกนะ แต่ว่าเหลือไม่ค่อยเยอะแล้ว เนี่ย ก็จะเหลือเป็นตัว 3 บาทแล้ว มันก็จะย่อยตัวพวก 1 บาทไปก่อนมั้ง เนี่ยเหลือตัว3บาท3บาท3บาทอยู่ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพิ่มเติม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเนาะในการที่เราจะ ทำเลเวลของ Data Bank นะครับผมเนาะโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ